มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
พ่อไปไหนมา
ไปซื้อปากกาการ์ตูน เขาวิ่งโน่นอ่ะ ไกลมากแต่วิ่งเลยร้าน <laughs> กลับมาอีกทีนึงไปเจอน้องไปไหนแล้ว
ไม่รู้ค่ะ ตังทอนอย่าลืมอย่าลืมนี่นั้นเรา
อ๋อตังทอน
มาแล้
ไหนอะไร
ว
โอ้ยลูก
ที่ไหนอ่ะ ไม่มีแล้วจ้ะ
มันซื้อไม่ได้ มันต้องซื้อแบบเป็นพัน สรุปแล้วไม่ได้ ก็ก็ใจพ่อทำไงมันไม่ได้จริงๆลูกพ่อเหนื่อยก็เหนื่อยเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วอย่าทำหายมันต้องไปฝากกับคนอื่นเขา
แต่
แม่เห็น
มันถึงจะ
ตอน
ไหมล่ะแม่ฝากที่แม่เอาตังค์ให้คนข้างๆอ่ะ
ซื้อได้
มันไปรวมกับเขาอ่ะ
อ่า
มันถึงได้
ก็ เอาผม ก็ดูสิครับลูกก็เหนื่อยมากเลยเนี่ยวิ่งตั้งไกล
บอกแล้วไม่เชื่อ
เหนื่อยมากเลยอ่ะอ่ะหาดูหาดูหาดู เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อดูให้ใหม่ ฮะเอาพรุ่งนี้ดู
ยูทูบเบอร์ร้อง
เอาพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ พรุ่งนี้ได้ไหม
ร้องไห้แล้วโอ๊ย
นี่แหละ ชอบทำหายลืมของก็อย่างนี้แหละ
เอาบอกน้องไปเลยก็ได้มั้ง
ก็บอกแล้วบอกว่ามันไม่มีลูก
เอา
เอายังไงอะเอาคุยกันดีๆบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อมาซื้อให้โอเคไหม ได้ไหม
บอกแต่หน้ากล้องเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย หนูจับหนูก็รู้แล้ว อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะ ได้แล้วปากกาเนาะได้แล้ว อนุภาว
อืม เออ
เอาให้น้องเอาลูกได้แล้วปากกา
อ่า <laughs> น่ารัก
อันนี้
เอาเป็นอะไรหัวเราะอะไร
ปากกาเอาหัวเราะอะไรอีก สรุปแล้วหัวเราะหรือร้องไห้เนี่ยก็ลิงเงียปากกา เอา มีแบบนี้ด้วยหนูพาว
อะไรนะปากกา
ก็ปากกาเนี่ยพ่อวิ่งไปตั้งไกลก็ได้มาแล้วนี่
ปากกาว่าเรา
อ่ะคุยกันก่อนนะ คุยกันก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ต่อไปนี้ ห้ามลืมของ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อ
โอเค
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมาซื้อให้
ไม่เอาเอาตัวนี้เลย
จะไปเอาได้ไงก็ร้านเขาไม่ให้ซื้อไอ้นี่จะพูดไม่รู้เรื่อง
เอาหยุดก่อนหยุดหยุด หยุด
เพราะมันอะไรก็พรุ่งนี้ค่อยมา
อ่ะหยุดก่อน อ่ะหยุดก่อน อ่ะหยุดก่อนก่อน หยุดก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ปากกาหรอมันเขียนไม่ได้หรอครับ นี่
ก็ไปเพื่อว่าจะซื้อแต่เขาไม่ขายให้
ก็ไปแล้ว เขามันไม่ขายให้อะมันต้องไปซื้อรวมกับคนอื่น เขาให้ซื้อราคาเป็นพัน แต่เราซื้อแค่ของชิ้นเดียวเขาไม่ขาย โอเคนะโอเคตกลงกันเอาไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้อง
มาจุ๊บหน่อยสิ
เอาจุ๊บก่อน
ทำไมมันไปไม่ได้ไปก็ไม่ได้มาจุ๊บแม่หน่อยเร็วไม่งั้นจะไม่ให้ให้ตังค์นะ
เดี๋ยววิ่งไปอีกรอบนึง ไปวิ่ง อ่ะไปไป ไปไปไปเดี๋ยววิ่งไปอีกรอบนึงก็ได้ อ่ะจุ๊บเร็ว
จุ๊บเลย
เดี๋ยวพอจะวิ่งไปอีกรอบนึงเร็วเร็ว
เดี๋ยว
จะเอาอะไร
อ่ะ
มาเอาปากกามาให้มันหน่อย
เอาอันนี้
อันนี้ <laughs>
มันก็เขียนได้
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา ก็เธอทำหายอ่ะพรุ่งนี้ค่อยเอาไปกิน เค เอฟ ซี แล้วเดินออกมาดันวางไว้ไม่หยิบมา
ลืมมีเด็กหยิบไป
เขา เขียนตัวหนังสือไว้ด้วยเขาบอกขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณอนาวิน <laughs> ที่ลืมของ เขาเอาไปใช้เลยไหม อ่าเอาโอเค <laughs>
ทำยังไง
เขาคืออะ
อ่าแบบไหนปากกาแบบไหนเอาเอาให้
อันนี
อ่าให้ดูให้ดูชัดเดี๋ยวมันเป็นปากกา
้
ถาม
อะไร
เดี๋ยวถามก่อน ไปเรียนหนังสือตอนนี้ใช้ดินสอหรือใช้ปากกา
ดินสอ
แล้วปากกาเนี่ยจะเอาไปใช้เมื่อไหร่
ปสี่
ตอนนี้อยู่ปอะไร
ปสอง
แกะได้ไหมแกะได้ไหมเอาแกะโชว์หน่อย
ไม่ได้
เอ้า
กว่าแกจะ
เผื่อเด็กๆเขาอยากจะได้
กว่าแกจะถึงปสี่
นี่คดีหนึ่งนี่เปิดแขนได้
อ๋ออีกข้างหนึ่ง
นี่ ปั๊มหัวได้
อ่าพับโชว์หน่อยพับโชว์หันหน้ามา
เนี่ยแหละไปเปิดโชว์เมื่อกี้แหละแล้วก็ลืมเดี๋ยววางไว้ตรงนี้อีกนะ
หน้าหันหน้า
นี่เปิดแขนได้
ไม่หันหน้า
เปิดแขนได้ บินได้ นี่ แล้วเวลาจะเก็บนี่
กดทำไม
ต้องทำแบบนี้แล้วก็แล้วก็ทำแบบนี้ กดแบบเนี้ยเนี่ยกดตรงนี้
มาเอามาให้แม่